สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสนะคะ ที่จะขยับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภค่ะ วันที่ 30 เมษายนนี้ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมปี 68 ถือว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ โดยเป็นการย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ดาวสองดวงนี้นะคะเขากลุ่มร่วมกันล่าสุดก็คือเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเกษตร และล่าสุดนะคะเมื่อปีที่แล้ว ดาวพฤหัสกุมร่วมกับพระราหูอีก 6 เดือนโดยประมาณค่ะ ปีนี้มาเจอกับมฤตยูอีก 1 ปีเต็มนะคะ ความเป็นดาวมฤตยูก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เป็นสิ่งที่เราจะคาดการณ์ได้ยากค่ะ ถือว่าเป็นอีก1ปีนะคะที่เรายังไม่ควรประมาทกัน ไม่ว่าดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีมากหรือน้อยก็ตาม เพราะว่าเขาก็จะยังคงมีช่วงที่ดาวเดินผิดปกติอยู่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นการให้ผลนะคะมันจะไม่เสถียรในด้านที่ดีเสมอไป และในด้านของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าสังคมโลกนะคะ เราก็ต้องดูภาพรวมประกอบไปด้วย โดยเฉพาะนะคะในพื้นดวงเมืองของเรา มีดาวอังคารนะคะที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงเมืองหรือว่าคนทั่วไป ถ้าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ มีดาวบาปเคราะห์ตั้งรับอยู่ นั่นหมายถึงมีจุดเสียหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีเกร็ดความรู้ของดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด สอดแทรกเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ท่านที่ไม่ทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดตัวเองนะคะ คุณก็สามารถฟังเป็นความรู้ได้เช่นกัน เพราะนี่เป็นการตีความภาพรวมนะคะ คุณสามารถใช้เป็นแนวทางมองภาพรวมแบบกว้างๆ ใช้เพื่อการวางแผนได้ และอีกดาวสองดวงนะคะที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ นั่นก็คือดาวเสาร์และก็พระราหูค่ะ เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็จะยังคงมีบทบาทไม่น้อยเช่นกัน เราจะพูดภาพรวมของดาวทั้ง4ดวงนี้ในคลิปนี้ค่ะ และสำหรับท่านที่ได้ฟังคลิปภาพรวมปี 2567 ไปแล้วนะคะ คุณจะทราบว่าเราจัดให้ช่วงกลางปี พฤษภาคมถึงสิงหาคม เป็นโซนสีเขียว เป็นช่วงที่ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เหตุผลหลักๆเลยนะคะก็คือดาวพฤหัสย้ายออกจากภพเรือนที่เสีย ตรงนี้หมายถึงภาพรวมของลัคนาราศีกันย์ ส่วนจะดีมากดีน้อยแต่ละคนย่อมไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาแล้วก็ดาวในพื้นดวงกำเนิดเป็นหลักนะคะ แต่เมื่อผ่านภพมรณะไป มันย่อมนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของพวกคุณ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนส่วนใหญ่ หรือว่าการตีความนะคะต้องมองไปในทิศทางที่ไม่ดีเป็นหลัก แล้วก็อาจจะทิ้งร่องรอยหรือว่าบาดแผลอะไรบางอย่างไว้ให้กับพวกคุณด้วย หนักเบาแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน ถือว่าคุณกำลังจะผ่านวัฏจักรของการจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่งกันนะคะ เพราะว่าทุกๆการเกิดใหม่มันย่อมจะต้องจบจากบางสิ่งบางอย่างก่อนเสมอ บางคนเป็นเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ค่ะ ที่ทำให้คุณอาจจะต้องเสียความรู้สึก บางคนต้องรับมือกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของคนใกล้ตัว บางคนอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะเป็นที่พักอาศัยหรือว่าการงานอาชีพที่ทำอยู่ก็ได้ แต่ละคนคุณย่อมมีบาดแผลที่ไม่เหมือนกันนะคะ ยังมีอีกหลายเหตุปัจจัยนอกเหนือจากที่เราพูดมานี้ด้วยค่ะ แต่หลักๆแล้วนะคะก็จะไม่พ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์แล้วก็คนในครอบครัว และก่อนที่เราจะเดินหน้าไปต่อกัน เราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆเรื่องราวที่พวกคุณรับมือกันมา และอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกคุณให้ทราบไว้ ก็คือมันจะมีบางอย่างบางเรื่องค่ะ แล้วก็สำหรับบางคนที่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันอาจจะนำพาคุณไปพบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าอะไรบางอย่าง ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพหรอกค่ะ เพราะว่าแผลยังสดกันอยู่ บางคนก็กำลังล้มลุกคลุกคลานกับปัญหาของตัวเองบางแง่มุม บางคนก็กำลังบ่มเพาะปัญหาที่รอการตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างด้วย ทุกคนมีปัญหาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ทุกคนมีความหวังเหมือนกันว่า หลังจากนี้มันจะต้องมีอะไรที่ดีขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะคะ เราจะขอบอกช่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์คร่าวๆกันก่อนค่ะ ดาวพฤหัสจะย้ายวันที่ 30 เมษายน และภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือคลิปล่าสุดของเดือนเมษายนที่เราเพิ่งทำไปค่ะ ดาวดวงอื่นๆนะคะ เขากำลังจะทยอยย้ายเข้าภพมรณะมา ฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมอีก1เดือนเต็มนะคะ ที่คุณจะยังได้รับอิทธิพลจากภพเรือนนี้อยู่ค่ะ คลิปเดือนพฤษภาคมคุณจะยังเห็นดาวที่ทิ้งท้ายอยู่ในตำแหน่งนี้ 2-3 ดวง ทิศทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามองว่าน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ ที่หลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะเริ่มคลี่คลาย อะไรที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยวก็จะได้ข้อสรุปกัน แต่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะแค่ดาวย้ายหรอกนะคะ บางอย่างบางเรื่องก็ต้องใช้เวลาในการสะสาง หรือถ้าเธอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กว่าจะเข้าที่เข้าทางมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมว่าดาวบาปเคราะห์ดวงอื่นๆเขาก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งดาวเสาร์และก็พระราหู ซึ่งอุปสรรคของคุณย่อมที่จะต้องมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างไรนะคะการตีความหลังจากนี้เราก็จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีกว่าเดิมแต่เรามองว่านะคะมันจะต้องเริ่มจากการตั้งหลักกันก่อน หรือว่าสะสางสิ่งที่ค้างๆอยู่การขับเคลื่อนอะไรใหม่ๆอาจจะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยคุณต้องใจเย็นๆ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนภพพันธุที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวแล้วก็พื้นฐานความมั่นคงของคุณ ที่แน่ๆนะคะเมื่อดาวย้ายออกจากภพเรือนที่เสียปัญหาที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์หรือว่าเรื่องในบ้านมันจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ หรืออย่างน้อยก็อยู่ในช่วงของการหาทางออกแก้ไข หรือถ้ามีคนเจ็บป่วยไม่สบายในบ้านนะคะก็มีโอกาสที่จะหายหรือว่ามีสัญญาณที่ดีเข้ามา และอีกหนึ่งภพเรือนก็คือภพปัตตนิเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับผู้คนคนรอบข้างตัวคุณ จะเน้นเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตด้วยเป็นหลักค่ะ เช่นว่าคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนลูกค้าหัวหน้างานคนที่จ้างงานคุณหรือว่าพี่หรือน้องบางคนด้วยก็ได้ ฉะนั้นความหมายที่เราว่ามานี้นะคะบางสถานะนะคะบทบาทบางอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าคนเก่าไปคนใหม่เข้ามาแทน สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาถูกกระตุ้นร่วมกับมฤตยูด้วยที่อยู่ในภพสุภะ ซึ่งความเชื่อมโยงของภพเรือนทั้งสองนี้นะคะยังคงไม่พ้นที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ อีกทั้งตรงนี้นะคะยังมีผลไปถึงตำแหน่งตรงกันข้าม นั่นก็คือภพสหัชชะที่เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการไปมาหาสู่การเจรจาต่อรองการทำข้อตกลงหรือว่าเอกสารสัญญา ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนก็อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่าง ความเป็นไปของภพเรือนนี้นะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็จะถูกกระตุ้นให้ส่งผลตามไปด้วย และอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญก็คือดาวเจ้าของภพเรือนสุภะเองค่ะดาวศุกร์ ดาวศุกร์ของพวกคุณเป็นตัวแทนมาจากความเจริญรุ่งเรืองนะคะความเป็นมงคล ศาสนาความเชื่อความยุติธรรมผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์แล้วก็การเงินรายได้ผลตอบแทน สังเกตง่ายๆนะคะว่า ถ้าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดของใครที่มีคุณภาพที่ดี บุคคลนั้นนะคะก็ค่อนข้างที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดีค่ะมีที่พึ่งพา เวลาที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย รวมไปถึงเรื่องของการเงินต่อให้บางช่วงชีวิตจะมีวิกฤตเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าหนี้สินก็ตามนะคะแต่ก็จะสามารถมองหาทางออกเอาตัวรอดให้ผ่านพ้นไปได้ และตรงกันข้าม ถ้าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดของใครอ่อนแอหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริม ชีวิตส่วนใหญ่ก็ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ ไม่ค่อยได้รับการหยิบยื่นโอกาสอะไรมากนัก ทุกอย่างต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แถมอาจจะต้องเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นด้วยอีกต่างหาก เรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะถูกเบียดเบียนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งในบรรดาพวกคุณนะคะ ก็จะต้องมีทั้งสองสถานะที่เราว่ามานี้ค่ะ นี่คือพื้นฐานในดวงกำเนิด ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมไปสังเกตตัวเองกันนะคะ และการโคจรของดาวศุกร์ในปัจจุบันก็จะมีทั้งช่วงที่ดี และสิ่งที่จะทำให้สะดุดติดขัดได้บ้าง การเงินนะคะ ช่วงที่จะดีจริงๆ ก็จะมีอยู่2ช่วงที่ดาวศุกร์เป็นเกษตร เอาไว้ไปฟังกันในคลิปรายเดือนนะคะ เพราะว่าต้องดูองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วย และเมื่อใดที่ดาวศุกร์โคจรเข้าภพเรือนที่เสีย หรือว่าได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรู หรือว่าดาวที่ไม่ส่งเสริม ก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณสะดุดติดขัดได้อยู่เหมือนกันค่ะ ทิศทางของดาวผู้มาเยือน ทั้งมฤตยูและก็ดาวพฤหัสนะคะ ก็จะส่งผลไปในทิศทางเดียวกันนี้ และแน่นอนนะคะว่าดาวพฤหัสทักษาจรสำหรับดวงเมืองก็จะหลุดออกจากความเป็นกาลกินี วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงรอบนี้นะคะ ก็ย่อมที่จะเป็นไปในทางที่ดีกว่าปีที่ผ่านมา ตรงนี้นะคะเราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วย เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมืองย่อมที่จะมีผลกับทุกลัคนาราศี และดาวที่ทักษาจรจะเป็นกาลกินีต่อไปก็คือพระราหู ประเทศของเรานะคะจะเด่นในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจประเทศของเรามากขึ้นค่ะ จากที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทิศทางก็จะดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เพราะก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและก็ไม่มีคุณภาพด้วย เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากบ้านเมืองของเราก็มี อีกทั้งนะคะ เหตุการณ์หรือว่างานสำคัญสำคัญค่ะ ก็จะเข้ามาจัดในประเทศของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสำคัญสำคัญ การจัดคอนเสิร์ต หรือว่าการแข่งขันต่างๆ ประเทศของเราจะมีเสน่ห์เนื้อหอมมากค่ะ ฉะนั้นนะคะ หลายๆลัคนาราศี ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต้องติดต่อกับบริษัทต่างชาติ นักท่องเที่ยว พวกสายงานสายการบิน ที่พักโรงแรม สถาบันสอนภาษา หรือว่าสถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเป็นสายงานออนไลน์ก็ยังได้ค่ะ จะรูปแบบไหนก็ได้นะคะ พยายามเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ก็จะยิ่งดี กิจการหรือว่าอาชีพเหล่านี้นะคะจะมีทิศทางที่ดีต่อเนื่อง เหมือนกับว่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ก็นั่นแหละค่ะ ดาวตั้งรับนะคะในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญมาก มีผลกับการกำหนดทิศทาง หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบ เช่นว่าเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ เป็นไปได้หมด ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติเอง หรือว่าผลกระทบจากภัยสงคราม ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ สถานที่ทดลองค้นคว้าวิจัย ที่มีเรื่องของสารเคมีวัตถุอันตรายตรงนี้ยิ่งไม่ควรประมาท มันสามารถเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อค่ะ และใครนะคะที่ทำธุรกิจสีเทา จากที่ไม่เคยมีปัญหา ก็จะมาเป็นคดีความเอาตอนนี้กันละค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการทำผิดศีลธรรมในเรื่องใดก็ตาม เมื่อดาวนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ล้วนแล้วแต่ไม่ส่งเสริมทั้งสิ้นค่ะ มีผลตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังคงส่งผลตลอดทั้งปีนี้ อีกทั้งนะคะยังคงต้องระวังเรื่องของฟืนไฟให้มาก และก็จะมีอยู่สายงานธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่จะเริ่มชะลอตัว นั่นก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน จากที่เติบโตกันมาพักใหญ่นะคะ ใครที่ทำตุนไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณ ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ยังมีภาพที่ดูดีอยู่ค่ะ แต่พอครึ่งปีหลังนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆนิ่ง ใครที่อยู่ในสายงานนี้คุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัว เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนกลยุทธ์หรือว่ามองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ รวมไปถึงใครนะคะที่คุณมีแผนที่จะขายบ้าน ที่ดินคอนโด ก็ถือว่าช่วงปลายปีนี้ก็จะขายได้ยากอยู่เช่นกัน ควรวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อไว้ และเมื่อคุณฟังมาถึงตอนนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ทุกอย่างเขามีผลส่งกำลังถึงกันหมด เพราะว่าถ้าจะให้พูดแต่ดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียว ชีวิตก็คงไม่มีที่ติหรอกนะคะ เราพูดให้ได้นะคะ แต่ว่าผู้ฟังก็จะได้แค่แต่ความปิติและก็ความสบายใจ ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงในการวางแผนได้ S.Sister นะคะ เราจะยึดหลักของการใช้โหราศาสตร์ ให้คุณนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงให้ได้มากที่สุดค่ะ และในที่นี้นะคะ การมาของดาวพฤหัส เป็นการกุมร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งเขาเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ จะไปเอาแน่เอานอนอะไรมากนักก็ไม่ได้ จะมองในด้านที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวก็ไม่ควร ความยากของการตีความมันอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ ฉะนั้นในด้านที่ดีย่อมมี และสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับมันก็จะเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน และดาวที่ตั้งรับการมาของดาวพฤหัสในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญเช่นกัน อย่างในภาพมุมด้านล่างซ้าย ดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ดาวสุภเคราะห์3ดวงนี้ ถ้ามีอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะยิ่งส่งเสริมมาก แต่ว่าถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ตั้งรับ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ พระราหู มฤตยู หรือแม้แต่กระทั่งดาวพฤหัสที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ตามค่ะ ดาวครูทับดาวครูนะคะ บางตำราอาจจะบอกว่าส่งผลดี แต่ว่าสายครูบาอาจารย์ที่เราสืบทอดวิชามา ก็ใช่ว่าจะดีซะทีเดียวค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นดาวดีดาวร้ายแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับภพเรือนด้วย ตรงนี้ไม่ใช่ภพเรือนที่เสีย แต่ว่าคุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไป เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะความรู้อะไรใหม่ๆบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ เราอยากแนะนำให้คุณลองมองหาความถนัด หรือว่าความชอบอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มศึกษาวิชาโหราศาสตร์ ก็ตอนนั้นดาวพฤหัสของเราก็อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยเหมือนกัน มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญก้าวหน้าบางอย่างนะคะ ซึ่งตอนที่คุณเริ่มคุณอาจจะยังไม่เห็นภาพอะไรหรอกค่ะ แต่เราก็อยากให้คุณลองมองหาเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในตัวเองด้านใดด้านหนึ่งเผื่อไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ จากความรู้ที่คุณเริ่มศึกษาตอนนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งคุณก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรก็ตาม อีกทั้งนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เปลี่ยนสถานะบทบาท บางอย่างจากที่คุณทำอะไรร่วมกับใครก็อาจจะเปลี่ยนมาทำคนเดียว หรือจากที่คุณทำคนเดียวก็อาจจะเปลี่ยนมาเข้าสังคมเข้ากลุ่ม สังคม connection คุณจะกว้างขวางมากขึ้นค่ะ มีคนรู้จักใหม่ๆเข้ามา บางคนคุณอาจจะผ่านการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าเปลี่ยนสายงานสาขาที่ทำงานก็ได้ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานของคุณ มันจะยังคงหนีไม่พ้นเรื่องของคนค่ะ ที่จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม โดยอิทธิพลของพระราหูนะคะ ที่เขาเล็งลัคนา และเขาก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับอุปสรรคกับปัญหาโดยตรง อย่าไปโฟกัสที่ดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวนะคะ เรื่องของอุปสรรคมันย่อมต้องเข้ามาได้เป็นระยะระยะค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับคน แต่สิ่งที่มันจะดีขึ้นนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ตรงนี้หมายถึงเมื่อดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วย ไม่ใช่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะพึ่งพาได้เสมอไปค่ะ ในคลิปรายเดือนนะคะ เราจะเตือนคุณอีกทีว่า ช่วงไหนคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการวางตัว หรือว่าเรื่องของการคบคนให้มากเป็นพิเศษ เพราะในตำแหน่งนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจมีตำแหน่งเหนือกว่า เขาก็จะเข้ามามีบทบาทกับความเจริญก้าวหน้าของคุณได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ นอกจากผลงานความดีความชอบที่คุณสะสมมา และถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะ แน่นอนค่ะว่าลูกค้าคือผู้ที่มีอิทธิพลเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณ ฉะนั้นคุณก็จะต้องรักษามาตรฐานในสินค้าและก็บริการของคุณให้ดีด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรรูปแบบไหนก็จะมีคนสนับสนุนเสมอไปไม่ใช่นะคะ และถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในการค้าการขายของคุณก็จะยิ่งดีค่ะ อีกทั้งตรงนี้นะคะ คุณจะเด่นในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนด้วยเหมือนกัน ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกล บางช่วงบางจังหวะคุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน จะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ได้ บางคนมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ช่วงการเปลี่ยนแปลงของคุณที่เราบอกไปนะคะว่าน่าจะอยู่ประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ ช่วงนั้นการงานของคุณก็จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งมีความมั่นคงมากขึ้น หรือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรในช่วงนั้นก็อาจจะได้งานที่ดีกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ เตรียมความพร้อมสะสางรอความปังในเรื่องของการทำงานเผื่อไว้ เรายังคงบอกชัดเจนมากไปกว่านี้ไม่ได้นะคะ ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน ต้องดูองค์ประกอบของดาวอื่นๆร่วมด้วย ในคลิปรายเดือนมันจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากกว่าค่ะ และถ้าเรื่องของคู่รักคู่ครองนะคะ คู่สัญญา ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่คุณกำลังรับมือกันอยู่ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลี่คลายค่ะ หรือว่ามีข้อสรุปนะคะ ที่ต่างคนก็จะสามารถขับเคลื่อนไปต่อกันได้เอง เช่นว่าถ้าคู่ของคนรักของคุณเจ็บป่วยไม่สบาย เดี๋ยวก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้น หรือว่าถ้าคุณมีคู่ค้าคู่สัญญาที่ดูแล้วจะไปต่อกันได้ยาก เดี๋ยวก็จะได้ข้อสรุปค่ะ ถ้ามันจะต้องแยกย้าย มันก็ต้องแยกย้ายนะคะ ไปมีคู่สัญญาใหม่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะต้องขับเคลื่อนไปต่อกัน แล้วก็เช่นกันค่ะ ถ้าบ้านไหนมีปัญหาเรื่องของมรดกพินัยกรรม ผลประโยชน์เรื่องของภาระหนี้สินที่มีร่วมกับคนในครอบครัว ก็จะค่อยๆมีทางออกร่วมกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างบางเรื่องมันอาจจะยังไม่ได้จบแบบเสร็จสมบูรณ์ มันขึ้นอยู่กับอิทธิพลของดาวแต่ละดวงด้วยค่ะว่า ดาวดีหรือว่าดาวร้ายส่งผลกับคุณมากน้อยกว่ากัน ตรงนี้ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย แค่ว่ามากุมร่วมกับดาวมฤตยูนี่การกำหนดทิศทางมันก็บอกได้ยากอยู่แล้วค่ะ แต่คุณสบายใจได้อย่างหนึ่งนะคะว่าทำดีก็จะเริ่มมีคนมองเห็น คนที่เขายังคงเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตค่ะ ตอนนี้คุณถูกพระราหูเล็งลัคนา ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิต หยอดกระปุกในเรื่องของการสะสมแต้มบุญไป แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทไว้ก่อนเป็นดีที่สุด เพราะเวลาที่เราผ่านพบเรือนร้ายๆ จะทำให้คุณเห็นเลยนะคะว่าแต้มบุญของแต่ละคนคุณมีมากน้อยแค่ไหน และเมื่อใช้ไปแล้วก็ต้องสะสมใหม่ค่ะอย่าให้ขาด และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะคุณจะเห็นว่าเมื่อมีในด้านลบเกิดขึ้นก็จะมีในด้านที่ดีเข้ามาเป็นตัวช่วย มันไม่ใช่ว่าจะเข้ามาในลักษณะของความปังความรวยแบบไม่มีเหตุมีผล หรือว่าอย่างน้อยก็จะค่อยเข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ตรงนี้มีแน่นอน และอีกความหมายหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีความเชื่อหรือว่าความศรัทธาเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ค่ะส่วนหนึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องของศาสนาความเชื่อความศรัทธา เช่นว่าคุณมีความสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับหลักคำสอนในทางศาสนามากขึ้น อันที่จริงนะคะคนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้หาทางที่จะพ้นทุกข์ค่ะ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะเสวยสุข ใครหาทางพ้นทุกข์ได้ก่อนก็ถือว่าพ้นความก็ถือว่าเห็นความสุขก่อน แล้วก็ผู้ชายบางคนนะคะคุณอาจจะมีความคิดที่จะอุปสมบท หรือว่าผู้หญิงก็จะสนใจในเรื่องของการแสวงบุญค่ะปฏิบัติธรรม โดยภาพรวมแล้วนะคะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้น เรามองว่าปีนี้เป็นปีของการตั้งหลักค่ะ หาเป้าหมายในชีวิตของตัวเองให้ชัดเจนต่อจากนี้แล้วก็ทุ่มเทกับสิ่งนั้นอย่างจริงจังตรงนี้เราพูดแบบซีเรียสเลยนะคะ อย่าไปตามกระแสเด็ดขาด กระแสสังคมนี่มีผลกับทุกคนนะคะบนโลกปัจจุบัน คนเรานะคะยิ่งถ้าไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองไปตามกระแสนั้นทีตามกระแสนี้ทีสุดท้ายแล้วนะคะก็จะจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เลยสักอย่างเดียว และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้นะคะเราให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้ ถ้าคุณยังจำความรู้สึก4เดือนสุดท้ายของปลายปีที่แล้วกันได้ ช่วง4เดือนสุดท้ายของปีนี้ก็เช่นกันค่ะ ตั้งแต่17กันยายนไปจนถึงต้นปีหน้าดาวพฤหัสจะกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ถ้าเปรียบเทียบดาวพฤหัสเป็นนักบวชนะคะก็คือเข้าสู่โหมดของการจำศีลไปเลยค่ะ อานิสงส์ที่ดีที่ควรจะได้มีก็จะเหมือนไม่มี อิทธิพลของดาวบาปเคราะห์นะคะก็จะส่งกำลังได้อย่างเต็มที่ ของคุณนะคะเราโฟกัสไปที่ดาวเสาร์มากเป็นพิเศษค่ะ ที่อยู่ในภพอริ ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะของคนใกล้ตัวของบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง ช่วงปลายปีมีโอกาสที่จะไม่พ้นเรื่องของการเจ็บป่วยกัน หรือว่ามีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจที่เกี่ยวกับคนที่อยู่ในความดูแลของคุณ ว่าที่คุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์ในช่วงนั้นคุณอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษค่ะ เรื่องของการริเริ่มหรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ควรที่จะทำให้เสร็จสิ้นไปในช่วงที่2นี้นะคะ จะมีความสะดวกราบรื่นมากกว่าค่ะเรามองว่าอย่างนั้น และถ้าทำอะไรร่วมกับใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณก็ไม่ควรประมาทอย่างยิ่ง ฉะนั้นนะคะช่วงกลางปีนี้ พฤษภาคมถึงสิงหาคมโดยประมาณทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ ถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่ด้วยได้บ้างนะคะด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูที่เขาจะต้องโคจรมาเจอกัน จะอุปสรรคมากน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีกว่าช่วงปลายปี และถ้าบางคนนะคะคุณยังไม่เห็นทิศทางที่ดีเลย เพราะว่าบางคนเขามีปัญหาเรื่องของดาวใหญ่ที่เป็นกาลกินีอยู่ มันก็จะขับเคลื่อนได้ยากอยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยนะคะสะสางอะไรได้ก็ควรรีบสะสางให้ได้มากที่สุด หรือว่าถ้าใครมีแผนที่จะทำอะไรช่วงปลายปี ก็ต้องทบทวนให้ดีด้วยเหมือนกันค่ะ การเดินผิดปกติของดาวนะคะ มีผลกับทุกลัคนาราศี และสิ่งที่มันจะมีผลกับทุกคนได้มันย่อมไม่เป็นเรื่องเล็กๆค่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศ ก็จะต้องเป็นสถานการณ์ของสังคมโลก ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าภัยสงคราม จับตาดูสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ให้ดีนะคะ ไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้เลย พอจะเดินหน้า2ก้าวก็ถอยหลัง3ก้าวอยู่แบบนี้นะคะ อย่าว่าแต่พวกคุณเลยนะคะ คนตีความอ่านดาวอย่างเรานะคะ ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน เอาไว้นะคะ ถ้าเราเห็นอะไรเพิ่มเติม จะรีบทำคลิปออกมาเตือนกันค่ะ คุณดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็น่าที่จะช่วยพอวางแผนได้แล้วระดับหนึ่ง และไม่ว่าคุณจะทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองหรือไม่ก็ตาม ฟังตรงนี้ไว้เป็นความรู้เป็นแนวทางได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการตีความภาพรวม โดยหลักการแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้กับทุกคนเหมือนกัน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ